สวัสดีค่ะ Prius ตัวท็อปไฮบริดทางเลือกของคนยุคใหม่ค่ะ สวัสดีลูกค้าแฟนเพจ Kitsadagoodcar นะคะ สวัสดีทุกท่านเลยที่เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้เต่าด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลูกเต่าเซลภูทรมีรถใหม่มาแนะนำตามเคยนะ สำหรับตัวนี้เป็น Toyota Prius นะคะ ปี 2012 นะคะ คันนี้เป็นเครื่อง 1.8 รุ่นท็อปไฮบริดนะคะ เป็นรุ่นท็อปออปชั่นไฮบริดนะคะ ตัวนี้จะมีหลังคาแก้วนะคะ ตัวนี้หลังคาแก้วหลังคาอินฟราเรดนะคะ ตัวนี้ป้องกันแสงแดดป้องกันความร้อนได้นะคะ บอกเลยว่าใครที่หารถตัวท็อปออปชั่นเต็มได้ซันรูฟได้ออปชั่นภายในนะคะ เดี๋ยวเต๋าพามาดูนะคะว่าคันแจ๋วและเจ๋งแค่ไหน คันนี้ปี 2012 นะคะ ราคาอยู่ที่ 399,000 บาทนะคะ ราคา 399,000 บาทสำหรับลูกค้าเครดิตดีสามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็มหรือจัดได้เกินนะคะ มีหลายคนต้องถามเต่าอยู่แล้วว่า คันนี้เปลี่ยนแบตเตอรี่มาเมื่อไหร่ครับนะคะสำหรับคันนี้เปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่แล้วนะคะ เปลี่ยนแบตเตอรี่มาแล้วลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยนะคะ เรื่องแบตเตอรี่ ตัวถังบอดี้รถไม่มีอุบัติเหตุไม่มีชนนะคะ ยางเยิงใหม่นะคะ ตัวนี้เดี๋ยวพามาดูสภาพสภาพเขาบอกกิฟมากในราคาเพียงแค่ 399,000 บาท มีหลังคาแก้วนะคะ มีหลังคาแก้วมาพร้อมกับออปชั่นภายใน เดี๋ยวจะพามาดูกันว่าภายในเขามีออปชั่นอะไรเพิ่มมั่งนะคะ ใครที่มองหารถเน้นความประหยัดนะคะ ตัวนี้เลยนะคะ Toyota Prius เครื่องไฮบริดนะคะ ประหยัดและเงียบมาก ราคาเพียง 399,000 บาทนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ เต๋าบอกเลยว่าประหยัดมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเป็นระบบไฮบริดนะคะ น้ำมันก็อยู่ประมาณเกือบ 20 เนาะ18 19 กิโลลิตรนะคะ สำหรับรุ่นนี้เป็นรุ่น Minor Change ไฟใหม่นะคะ ปี 2012 ปกตินะคะ แต่สำหรับคันนี้นะคะ เป็นตัวไฟหยักแล้วนะคะ เป็นตัว Minor Change นะคะ ไฟหน้าเปลี่ยนแล้วนะคะ ซึ่งตัวนี้ถือได้ว่าเป็นตัวท็อปเลยนะคะ เป็นตัวท็อปออปชั่นนะคะ ให้ดูภายในกันนะคะ เจ้าของแบบดูแลรักษาดีมากนะคะ อ่ะ มีกล้องถอยนะคะ มีกล้องถอย มีสปอยเลอร์สีขาวดำตัวนี้สีขาวเป็นสีขาวมุกนะคะ แล้วก็ตัดด้วยสปอยเลอร์สีดำหรูหรามากนะคะ เน้นความสปอร์ตต้องเป็นตัวนี้เลยนะคะ Toyota Prius นะคะ อ่ะดูภายในเขานะคะ ภายในก็จะมีนี่นะคะ ที่บังเก็บของนะคะ ที่กันของบางคนใส่ของมาเยอะ แล้วก็มีถาดวางของด้วยนะคะ ใส่ของเยอะก็เอาผ้าปิดไว้นะคะ เป็นผ้าปิดกัน ของหรือว่าใครไม่ใช้ก็สามารถเก็บได้นะคะ นี่เขาเก็บง่ายๆเลยนะคะ เปลี่ยนแบตเตอรี่ไฮบริดมาเรียบร้อยแล้วสภาพรถเดิมทั้งคัน ไม่มีเฉี่ยวชน ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมค่ะ การันตีให้ได้เลยนะคะ จากโชว์รูม Kitsadagoodcar เนาะ ไปเดี๋ยวพาไปดูภายใน เข้ามาแล้วนะคะ ภายในจะเป็นภายในสีดำนะคะ ตัวนี้นะคะภายในดำนะคะ นี่เต่าจะสาธิตให้ดูนะคะ ใครที่ยังอยู่นะคะ ลูกค้ารอชมนิดนึงนะสำหรับคันนี้นะคะ กุญแจเป็น keyless smart นะคะ สามารถเหยียบเบรกแล้วก็สตาร์ทได้เลย จะไม่มีเสียง ทำไมอ่ะไม่มีเสียงอ่ะทำไมเงียบจัง นี่เงียบมากนะคะเพราะอะไรเพราะว่าเขาคือไฮบริดนะคะสำหรับคันนี้นะคะผ่อนได้นานสุดนะคะ84 เดือนนะคะผ่อนอยู่ประมาณ 7,500 บาทนะคะลูกค้าเครดิตดีไม่ต้องดาวนะคะลูกค้าเครดิตดีไม่ต้องดาวนะคะผ่อน 7,500 บาทนะคะผ่อนได้นานสุด 84 เดือนนะคะได้ Toyota Prius Hybrid ตัวนี้ไปเลย Hybrid ทำงานยังไงนะคะพอเราสตาร์ทปุ๊บนะคะมันก็จะ ยัง เขาเรียกว่ารอบปรับรอบอยู่นะคะทีนี้สำหรับ Toyota Prius นะคะของเขาถ้าลูกค้าสตาร์ทรถไปนะคะมันแบตเตอรี่มันสามารถชาร์จในตัวนะคะขับไปขับไปก็คือชาร์จอันนี้คือเราจอดอยู่มันก็ แบตเตอรี่จะไม่ทำงานเห็นไหมแต่พอเราขับนะคะพอเราขับไป โอเคเดี๋ยวแบตเตอรี่นี่เห็นไหมคะก็จะทำงานเขาเรียกว่าแบตเตอรี่มันจะชาร์จในตัวนะคะ เลขไมล์อยู่ที่ 162,350 กิโลนะคะไมล์มาจากลูกค้าเลยนะคะเราอยากจะบอกลูกค้าว่า อย่าซีเรียสเรื่องไมล์นะคะให้เน้นที่สภาพนะคะเพราะว่าไมล์บางทีการันตีไม่ได้นะคะไมล์การันตีสภาพไม่ได้ฉะนั้นไมล์160,000ก็จริงนะคะแต่ว่าสภาพเนี่ยโอ้โหสวยมากสภาพภายในมาแบบกิฟเลยนะคะอ่ะออปชันที่2นะคะสำหรับตัวนี้นะคะเขาจะมี Navigator นะคะบอกเส้นทาง จะบอกว่าลูกค้าขาปกตินะคะอันนี้ สามารถใช้ได้นะคะปกติก็คือ คนทุกวันนี้นะคะซื้อรถนะคะ เน้นว่าต้องมี Navigator แล้วตัวนี้คือได้ออปชั่นครบก็จริงนะคะแต่จริงๆแล้วแต่ว่าในการใช้ อุปกรณ์พวกนี้ใช้ในโทรศัพท์ของเราจะ smooth มากกว่านะคะแต่อย่างเงี้ยก็คือใช้ได้นะคะอย่างเงี้ยก็คือใช้ได้แต่ว่าเต่าไม่ค่อยชินเท่าไหร่แต่ในเมื่อมันมีออปชันมาแล้วเราก็สามารถเล่นได้ โอเคไหมนี่นะคะมี Navigator แล้วก็ มี นี่นะคะมี ตัวนี้ถ้าเวลาเราถอยเดี๋ยวนะน้องนุ๊กแป๊บหนึ่งนะ มันจะมี นี่นะคะกล้องถอยด้วยนะคะอันนี้คือออปชั่นจากศูนย์เลยนะคะมาจากศูนย์เลยนะคะ สำหรับตัวนี้นะคะซันรูฟเปิดได้ปกตินะคะเปิดซันรูฟได้นะคะแต่ถ้าเราไม่เปิดนะคะเราปิดซันรูฟนะคะตัวหลังคาตัวนี้จะเป็นหลังคาอินฟราเรดนะคะตัวนี้นะคะเป็นหลังคาเซรามิกนะคะตัวนี้เห็นไหมเราไม่ต้องใช้ครีมกันแดดเลยอย่างที่ช่างภาพบอกนะคะเวลาเราจะไปเปิดเลยนี่เปิดรับลมได้รับอากาศได้หรือว่าเราจะไปเที่ยวไปต่างจังหวัดไกลๆสามารถเปิดรับลมได้เราจะปิดแอร์ก็ได้นะคะปิดแอร์แล้วเปิดให้ลมเข้าก็ได้นะคะฉะนั้นตัวเนี้ยตัวท็อปมากๆเลยนะคะเป็น top option เลยนะคะ เบาะไฟฟ้าด้วยนะคะเบาะไฟฟ้านะคะเบาะไฟฟ้าหน้านะคะสำหรับคนขับนะคะสามารถปรับขึ้นลงตามระดับได้นะคะตามความพอใจได้อันนี้เล่มทะเบียนพร้อมชุดโอนพร้อมนะคะลูกค้าสามารถขับรถกลับบ้านได้เลยนะคะไปกันได้ทั้งครอบครัวเลยนะคะนี่เลยสภาพสวยมากข้างใน แล้วเห็นไหม น้องหนูซูมตรงนี้นะคะ เจ้าของเขานะคะ ปูผ้ายางมาอย่างดีเลยนี่นะคะ ปูผ้ายางมาสีน้ำตาลเห็นไหมว่า เราต้องเน้นว่าทำไมเขาถึงแต่งรถมาขนาดนี้ เพราะว่าเขาเน้นความสะอาดแล้วก็เน้น รายละเอียดนะคะ ของคนที่เขาดูแลรถนะคะ เขาก็จะปูพรม ปูมาหมดทุกอย่างนะคะ เพื่อให้รถดูสะอาดสะอ้านนะคะ ดูแลรักษาง่ายเนาะ ราคา 399,000 บาทนะคะ ดอกเบี้ยถูกนะคะ ออกรถไวนะคะ 20 นาทีรู้ผลนะคะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวพามาดูนะคะ นี่เห็นไหม Toyota Prius ดูแลง่ายมากนะคะ ลูกค้าแบตเตอรี่ไม่ต้องชาร์จนะคะ ไม่ต้องจอดไม่ต้องชาร์จนะคะ แต่แบตเตอรี่จะชาร์จ เวลาที่เราขับขี่นะคะ เวลาที่เราขับขี่แบตเขาก็จะชาร์จในตัวนะคะ ฉะนั้นถ้าจอดอยู่เฉยๆนะคะ ลูกค้าต้องดูแลนิดนึงนะคะ บางทีแบตเตอรี่หมดอะไรหมดนะคะอ่ะสวยมากแล้วก็ขอบอกได้เลยนะ ย้ำเลยนะ จองเพียงแค่ 2,200 บาท แต่เราได้ล็อกรถนะคะ เพราะว่า Toyota Prius หายากมากตัวท็อปออปชั่นรุ่นนี้นะคะ จอง 2,200 บาท มีเจ้าหน้าที่ไปจัดเอกสารให้ถึงหน้าบ้านนะคะ และที่สำคัญจัดส่งฟรีทั่วประเทศนะคะ ใครสนใจรีบโทรเลย ไม่งั้นช้าไม่ทันแน่นอนนะคะ ในราคาเพียงแค่ 399,000 บาทนะคะ แล้วก็อย่าลืมเซลล์ลูกเต๋าเซลล์ภูทรคนเดิมนะคะ จะส่งฟรีทั่วประเทศนะคะ ขายรถทั่วราชอาณาจักรนะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่จังหวัดอะไรนะคะ คุณก็เป็นครอบครัวเดียวกับ Kitsadagoodcar นะคะ 0811550400 0832222203 2 เบอร์นี้นะคะ เมมเบอร์ลูกเต๋า add ไลน์เข้ามาได้เลยเนาะอ่ะสำหรับวันนี้เต๋าฝากนะคะ โชว์รูม Kitsadagoodcar แล้วก็ทีมงาน Kitsadagoodcar นะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย